แทบจะไม่ใช่ช่อง Beauty แล้วปะ <laughs> ถ้าจะเป็นช่อง React ช่องหนึ่งไปแล้ว โอเค แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนก็เค้กขอโทษนะคะทุกคนรัดคิวแล้ว ทุกคนไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวคลิปพวกทำสีผมมาเดือนธันวานะคะ ไม่ late แล้ว ไม่ไม่ late แล้ว แต่เนี้ยที่จะรีบทำเพราะว่า React มันตัดแค่แป๊บเดียวแต่ถ้าเกิดคลิปทำผมมันนานเดี๋ยวนี้เค้กจะมา React เพลงของ Stray Kids เหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นเพลงเขาเรียกว่าอะไรเพลง Special Holiday หรอชื่อเพลงว่า Christmas EveL EveL Eve เออ มันจะเป็นเหมือนว่าคำมันจะพ้องเสียงระหว่างตัว Eve เคยได้ยินใช่ไหม Christmas Eve หรือไม่ก็แบบ Evil คือ Evil คือปีศาจตัว E V E แล้วก็มีตัว L ใหญ่อยู่ข้างหลังก็จะเป็น Evil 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 เออ มันมันมันจะเป็นระหว่างก้ำกึ่งระหว่าง Eve กับ Evil เออนึกออกใช่ไหมทุกคน อันเนี้ยเพลงมันจะยาวประมาณสองนาทีห้าสิบเก้าวิ ในอัลบั้มรอบนี้เห็นว่าจะมีสี่เพลงนะคะ จะมีตัว Christmas ตัวนี้แล้วก็มี Winter Fall แล้วก็จะมีอะไรยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเอออันนี้พวกโอ้โหโคตร Thailand only เลย แล้วก็เป็น Domino เวอร์ชัน English นะคะ ก็ซึ่งว่าจะเป็นเพลงซีซั่นแรกนะคะที่แบบมอบให้กับ Stray นะคะ อืมเห็นว่ารอบนี้จะไม่มีขึ้น stage โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวคลิปมิวสิกวิดีโอเลยก่อนขอใส่แว่นก่อนมองไม่เห็น
속보입니다. 소리 괴물의 공격으로 목소리를 잃은 산타가 신뢰를 갖고 대리 산타 를 고용했다고 합니다.
พี่โนหล่อนะเอาจริงๆนะ
특별 채용된 대리 산타가 전 세계 어린이들에게 기쁨을 줄 수 있을지 귀추가 주목됩니다.
Member only ด้วยนะโอ้ชอบชอบแปดโมง Danger อืม <laughs> เหมียว พี่โนไอเอ็นน่ารักจังเลยอืม <laughs> เฮ้ยเมคอัพรอบนี้สวยอ่ะ <laughs> ชอบเมคอัพรอบเนี้ย Stray Kids เออ เคได้ยินชัดนะคะว่า evil อ่ะ evil ชอบอ่ะ เฮ้ยเท่านี้ <laughs> ส่งของขวัญเหรอ น่ารักอ่ะ <laughs> ที่ดีเล่นกับเด็ก เมคอัพแบบโอ้ยถูกใจว่ะ มีกิมมิกผมด้วยนะ ถักเปีย ชอบมากเลยอ่ะ เอ้ย คือตอน teaser ใช่ไหม มันไม่สามารถเห็นพวก makeup ชัดๆได้ใช่ไหม แต่รอบนี้แบบ เอ้ย ชอบอ่ะ feeling นี้วิแน่นมาก makeup อ่ะ มี smoky eye ด้วย แล้วก็มีเหมือน glitter ป่ะ เหมือนเห็นแบบแบบเดียว ขอดูอีกรอบหนึ่งได้ไหมทุกคน ขอเก็บรายละเอียดนิดนึง
속보입니다. 소리 괴물이 공격으로
เมื่อกี้เค้กไม่ได้เปิดซับใช่ไหมคะทุกคน อีกรอบนี้จะลองเปิดซับเค้ก เค้กอยากรู้ว่าแบบเขาเขาแบบขึ้นซับว่าไงบ้าง เดี๋ยวแป๊บนะ
속보입니다. 소리 괴물이 공격으로 목소리를 잃은 산타가 치료를 앞두고 대리산타를 고용했다고 합니다. 특별 채용된 대리산타가 전 세계 어린이들에게 기쁨을 줄 수 있을지 귀추가 주목됩니다.
เนี่ยจริงคือง่วงจริงอะง่วงจริง คือเขาง่วงจริงหรือแบบ ง่วงแกล้งวะ Number only Costume เหรอ costume ตอนอะไรนะใช่ Back Door ป่ะหรือ ใช่ไหมอ๋อหรือ costume ตอน What's Menu เหรอเกมไม่มั่นใจนะ ไอ้แจ็คฟอสคามิฟอย เอฟโบเอฟโบ เนี่ย makeup อีกแล้วนะ พยายาม แต่ตลกจริงอะ เฮ้ยมัน ภาษา เนี่ย ชอบจังเลยอะเมคอัพรอบเนี้ย กิมมิกมันเยอะมากเลยนะรอบเนี้ย น่ารักกันจังเลยอะ อุ้ยมีนี่ด้วยอุ้ยแต่ละคนมีนี่อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอะไรฟูอ่ะ CECAKE ไม่มั่นใจโหนี่นี่สเตย์จริงปะเนี่ยเอออยู่ตรงเอวอ่ะเออเนาะ เออเออเออ ชอบ ชอบชอบปึ๊บดีถ้าถ้าใส่หูฟังอ่ะอาจจะแบบได้ยินเสียงแบบพวก beat หรือเบสอะไรเนี่ยหนักแบบได้ยินชัดเจนเนาะแต่ด้วยความที่ว่าแบบเค้กเปิดลำโพงอ่ะทุกคนเอง มันก็เลยแบบอาจจะแบบไม่ได้ยินชัดเจนอ่ะอืม ชอบชอบชอบค่ะทุกคนโอเคเลยใครสะดวก stream เป็นแพลตฟอร์มไหนก็ไปที่แพลตฟอร์มนะคะมี Apple Music แล้วมี Spotify หรือว่าจะบน YouTube ก็ได้นะคะทุกคนเค้กมั่นใจว่าอาจจะมีบนแพลตฟอร์มอื่นก็ใครสะดวกตรงไหนก็ไปตรงนั้นแต่ว่าหลักๆคือจะเป็นใน อ่า Spotify กับ Apple Music อ๋อ นี่ไง Feliz Navidad อ่านยังไงวะเนี่ย เขาบอกเป็นภาษาสเปนนะคะทุกคน เออ มัน มัน เออ มัน มัน มันอ่านพ้องเสียงคล้ายๆ Felix เนาะ เออ มันเป็นแบบ Felix มันเป็นตัว C Z บะ Z Z เออ อืม มันไม่ใช่ตัว X X ที่แบบ Felix แต่นี่มันเป็นตัว C แต่ตลกจริงคือโผล่ซิงล้างจานนึกออกปะคือไออาแค่อัดเข้าไปนึกถึงว่าเอาแค่อัดเข้าไปมันก็ยากอันนี้คือแบบโผล่ใต้ซิงล้างจานเหรอปกติมันต้องปล่องไฟ แต่ก็เข้าใจบางทีมันไม่มีปล่องไฟอะทุกคนพอนึกออกปะเออเพลงดีมากเค้กชอบมากเลยทุกคนอืมแบบ แต่คือแบบรอบเนี้ยจะบอกว่าแบบเฮ้ยเค้กชอบลูกเล่นการแต่งหน้าของรอบนี้ของเขามากนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบพวก glitter การ smoky eye ใครหลายคนก็จะรู้นะคะว่าเค้กชอบการ smoky eye บางทีเห็นบ่อยๆเค้กออกกล้องหรือออกถ่ายคลิปก็จะเห็นว่าเค้ก smoky eye บ่อยใช่ไหมอืมเพราะฉะนั้นเค้กเลยค่อนข้างจะชอบนะถ้าเกิดว่าแบบดาราศิลปินแบบมีการ smoky eye เยอะๆเออชอบมากแต่นี้แบบ Felix โอ้ยตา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 ยแล้วแบบกิมมิค ลูกเล่นเยอะเฮ้ยแต่บอกว่ารอบเนี้ย Felix ลูกเล่นก็เยอะเหมือนกันนะเออแบบกิมมงกิมมิกเนี้ยแต่ตลกชางบินอ่ะเออเป็นเพลงคริสต์มาสที่เค้กรู้สึกว่าแบบมันสนุกอ่ะเออมันมันไม่ได้ซ้ำซากจำเจกับเพลงคริสต์มาสทั่วไปนี่เป็นอะไรที่แบบมันตื้อแต่เออมัน เออนึกออกใช่ไหมคะอืมเค้กขออนุญาตชมนะ costume รอบนี้ทุกคนน่ารักมากๆเลยเค้กเค้กนึกออกว่า Felix คล้ายๆแซนตี้ป่ะมีซานต้ากับแซนตี้อะเออ Felix คล้ายๆแซนตี้เลยเพราะเอ้ยมันเฮ้ยมันเหมือนแซนตี้จริงๆนะ <laughs> โอเคก็เค้กคิดว่าจบแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าใครรอคลิปทำสีผมก็เดือนธันวานะคะเค้กจะพยายามเร่งลงให้โอเคค่ะก็เพียงเท่านี้เนาะใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เค้กด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊งนะคะจะได้ไม่พลาดการตามรับชมคลิปใหม่ๆของเค้กสำหรับวันนี้เค้กขออนุญาตตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ